ไม่มีอะไรนะครับ วันนี้มาหาคนเข้าแคนนะครับ เพราะว่าแคนตอนนี้ขึ้นเวลสองแล้วเนาะ หาคนเข้าแคนเพิ่มนะครับ ตอนนี้คนในแคนมีอยู่กันสี่คนเองเนาะครับ มา มาช่วยๆกันดันแคนหน่อยก็ได้นะครับ กฎแคนมีประมาณ สามสี่ ข้อ ผมว่าจำไม่ได้เหมือนกัน ผมตั้งไว้เองแหละ แต่ลืมนะครับ
Time to slice and dice.
กฎหลักๆนะครับ ขอเป็นคนที่บอกทิศ บอกทิศว่าศัตรูอยู่ฝั่งตรงไหน แค่นี้หน่อย เวลาผมตักเตือนอะไรไปฟังนิดหน่อยก็ดี ฟังไว้หน่อยก็ดีนะครับ เพราะว่าบางเรื่องผมก็บอกไว้หน่อยเนาะ ว่าผมจะเป็นคนซีเรียสเรื่องพวกซ้ำศพหรือว่าแอคอะไรพวกนี้หน่อยนะครับ กฎข้อที่สองเนี่ย ขอเป็นคนที่อายุ สิบสอง ปี หรือว่า สิบสอง ปีขึ้นไปยิ่งดีเลยนะครับ อายุประมาณนี้ อายุราวๆนี้ผมว่าคุยกันได้อยู่ ถามว่าถ้ามี test ไหมไม่มีนะ ตอน ตอนแคนเวลหนึ่งเวลสองเนี่ยผมไม่ให้ test นะครับ ผมให้เข้าฟรีเลยนะ ขอให้คุณพร้อมเปลี่ยนชื่อหรือว่า ถ้าคุณพร้อมเปลี่ยนชื่อตอนไหนพร้อม ตอนนั้นก็เปลี่ยนตอนนั้นเลยนะครับ ตัวย่อแคนเดี๋ยว ทักมาในเฟซส่วนตัวผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา ตัวย่อแคนให้ให้คุณไปเปลี่ยนเนาะ ซึ่งกฎแคนข้อที่สามเนี่ย เอ่อ แป๊บนึงนะ ถ้ามีใครมาซ้ำศพเราเนี่ย ซ้ำกลับได้เต็มที่นะครับ แต่ต้องเป็นที่ว่าเขามาเปิดประเด็นเราก่อนนะ ไม่ใช่ว่าเราไปเปิดประเด็นเขานะครับ ผมขอ ผมขอแค่นี้นะครับ ไม่ได้อะไรมากมายนะ แค่ คือถ้าเขาเปิดประเด็นมาเราเปิดกลับได้เต็มที่ ผม แต่ถ้าฝั่งเขาไม่พอใจอยากคุยกับหัวแคน ผมพร้อมคุยให้เสมอนะครับก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรนะครับ วันนี้ มาเข้าแคนสำนักผู้บี้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวมีกิจกรรมแจกเพชรแน่ๆ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะ มีแน่ๆ ไปแล้ว ครับผม
Time to slice and dice.